เฮีย
ฮัลโหล
เอาตำรวจก่อนปะ
ได้เอาตำรวจก่อนแล้วเราค่อยเอา
ตำรวจเยอะ
เออตำรวจก่อนนะโอเคได้มาลงก่อน
โคตรเยอะเลย
ลงเอาตำรวจเอาตำรวจก่อน
เอาตำรวจก่อนปะ
เอาตำรวจก่อน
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 โอเค
ครับ
ไปดูไว้
เท้าเปล่าเหมือนเดิม
หาย
อ๋ออ๋อเขาไม่เห็น airdrop อะมาแค่ไหน
พี่ครับ เห็นไหม
เขาเก็บไม่ได้ชัวร์
ไม่มีหรอ มันไม่ขึ้นหรอ
ใช่
รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
เออแล้วน่าระวังตัวด้วยนะช่วงนี้เอเรื่องไปปล้นคนที่ทำงานให้เขาหมดเลยอะ
หนูด้วยเหรอ
ไม่รวมกันเผื่อมันจะปัญญาอ่อนเอาหมอด้วย แต่ถ้ามันกระทืบหนูก็พี่จะฝากให้มันกระทืบหนักๆมันจะได้โดนติดแบล็คลิสต์ไงแบล็คลิสต์ไงแบล็คลิสต์จะได้โดนแบล็คลิสต์ได้ไง
แค้นส่วนตัวไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
มีความในใจเหรอ
ไม่มีจ้ะ
แน่นะ
ไม่มีจะมีได้ไง โอ้โห
อ๋อมันเหมือนแค้นในใจนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อโอเคไม่มีนะ ถ้ามีก็จะบอกว่ากระทืบเองเลย
<laughs> ต้องให้มันกระทืบ
จะสวนนะ ไม่รอดหรอกมั้งหนูหนูอยู่แต่โรงพยาบาล
ไม่โหลดจ้ะเฮ้ยโหลดมั้งโหลด
หลดไหมดีขึ้นไหมหายยัง
ไม่รู้อะดีขึ้นเหรอสภาพเหมือนการ์ตูนเลย
อืมมันหายไหมล่ะ
แต่หายจะหาย
ภาพไปดีน้ำมัน
ใช่มันก็มันอธิบายไม่ถูก ใช่แล้วพี่ก็จะไปกระทืบแฟนมันนะ คนชื่อฮันนี่อ่ะพี่บอกก่อน
โอเค
เอาหน้าไปกระทืบ
แต่ถ้าหนูออกเวรอยู่หนูก็สู้อยู่เหรอ
นั่นแหละที่น่ากลัวระวังมันทำอะไรด้วย
โอ้โห มีกระเป๋าคาดเอวคาดอกด้วยอะฟ้าดูดิหนังพ่อเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้มันลงไป
เฮีย
แล้วเราค่อยเอาเองนะ
เฮีย
ฮัลโหล
เอาตำรวจก่อนปะ
ได้เอาตำรวจก่อนแล้วเราค่อยเอา
ตำรวจเยอะ
เออตำรวจก่อนนะ โอเคได้มาลงก่อน
โคตรเยอะเลย
ลง
โทนี่
เอาตำรวจ
เอาตำรวจก่อนปะ
เอาตำรวจก่อน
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 โอเค มาขอแล้วกันดิ
เช็ดแค่คนโคตรเยอะเลยตำรวจ
เอาตำรวจก่อนนะแล้วนะไปเล่นกันเองนะ
มานะ
เออตำรวจก่อนนะ ฝั่งนู้นคือใครอ่ะ ฝั่งนู้นอ่ะ ผมอยากรู้อ่ะ
ตำรวจ
นู้นไม่นู่นนู่นนู่นทางขวา
ไม่รู้อะ
ถ้าจะเอาก็เอาเลยอ่ะ
เอาต้องเอาเลยครับ มันจะเก่งกว่า
ฝั่งนู้นรอเข้าที่หลังอะดิช่างพวกช่าง
คุยได้ เออคุยให้ โอ้ช่างถ้ากูรอมึงเพื่อนกูตายหมดแน่เลย ไม่ได้วะต้องช่วยก่อนวะ
ไอ้โทนี่
เฟิงปล่อยได้ปล่อยไปลุกขึ้นมา อุ้ย
เอาหมดก่อนเราหมด
สวยพี่เผือกพี่อีกทีหนึ่งพี่อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยเห็นมันอ่ะ
เฮียบางทีกูก็เหนื่อยนะเว้ย
สวยเผือก
เก็บเลย
มีอีกมีอีกมีอีก
บางทีอ่ะ กูก็อยากเอาปากฉลามมา
แม่หมอชุบเลยไหมแล้วก็มาใหม่เอาปะ
เฮีย
หมออยู่นี่หมอชุบอาร์มนะพี่หน่อยดิ
ไม่ได้
ต้องรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาให้เขาไปตีกันเดี๋ยวนั้น
แม่งใส่ขี้16ปะวะไอสัตว์
เอาใจมาให้ทุกคนนะฮะโอ้ยฮะ
จริงนะเว้ย เฮีย ผมแม่งไม่อยากได้เฮียเลยเว้ยเฮียแม่ง ไอ้เฮียอะไรครับเนี่ย ไอ้ เฮียเอ้ยไอ้สัตว์ เพลงนี้ขึ้นเลยปะ
ผมกำลังต่อยอยู่มีตำรวจคนหนึ่งมาตีข้างหลังบงเดียว
ฮ้ยมึงได้ต่อย ฮะ
อาพี่ได้ต่อยเลยมันเห็น
เฮ้ย
อาพยายามเอามีดจะไปแทงเขาเขาตีหัวอาบ้านล้มเลยอ่ะ
ดีที่ตำรวจไม่เห็นกล่องใช่ไหมให้หนูใช่ไหม
ใช่
โอเคดีละ เก็บที่มังกรไว้ด้วยเดี๋ยวโดนปล้นด้วย
ครับ
โอเคฮะ
เอามา
ไปเรียกอะไร
ปาเลข303
อ่ะอันนี้ถือว่าค่าเก็บได้ให้ ว่าไงครับ
ฮัลโหลนาย
จ๋า
เฮ้ย
คนชื่อฮันนี่นั่นมันยังอยู่ในเมืองไหมครับ
อันนี้ไม่รู้ว่าลองดูแล้วกันแต่เดี๋ยวอีกทางแปลงพี่ก็ไปแล้ว แต่พี่ให้ตามตัวไว้เดี๋ยวเอาเป็นน่าจะเป็นพรุ่งนี้พี่จะมาไล่เก็บไอ้คนที่ดูให้หน่อยว่าใครที่อยู่ใกล้เอเลี่ยนแบบว่าทำงานใกล้เอเลี่ยนบ้างอะ
ได้ครับ
เอาให้หน่อยแล้วก็
แล้วผมจะตาม
เออลอง
สืบให้
ตัวด้วยลองมันปล้น
ได้ครับ
ก็มันเล่นกับคนรอบข้างเราได้ก็ไม่เป็นไรเราก็อย่าไปอะไรกับมันอย่าไปน้องกับมันแต่เดี๋ยวจัดการให้
ได้ครับ
โอเคครับ
ไม่มีเพื่อนเรามากันแค่สองคนรีบไปเดี๋ยวเขาปล้นเรา
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใครปล้น ไม่มีใครปล้น
ไป
ไปโรงพยาบาล
ไปเจอโรงพยาบาลอะไรก็ได้จอนไอ้ก่อนเดี๋ยวไปเจอนุ่น
ครับผม
เจอนุ่นครับโอเคเดี๋ยวพี่บอกไว้ให้ก่อนแล้วกันนะเออลืมบอกเลย
เฮียเฮีย
ครับ
หมอที่มากับเฮียคือมิลินถูกไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอเลขกระเป๋าด้วยครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จ่ายให้ไปเลย
อ่ะโอเคโอเค
ครับ โกครับหลายคนมั้งเพิ่มไฟไว้ให้ก่อนใจเย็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 น น้องเขาก็เป็นโลกน้องเขาน่ารักไปแบบนี้น้องเขาไอ้เหี้ยเอ้ยใช่ไอ้เหี้ยไอ้นี่ไอ้เหี้ย
ไปไหนไม่ได้เลยเว้ยตำรวจแม่งล้อมหลังหมดเลย4-5 คน
เฮีย
เหมือนลุมตีอ่ะ
ผมอะทีเดียวเท่านั้น
ไม่ใช่เหรอ
ปก
อันนี้เห็นคาตาเลยอ่ะสนับอ่ะ
ไม่ฉายอะผมต่อยแม่งไม่ได้สวน
ไม่รู้จักอะว่าไม้พูมันเป็นอาวุธที่แบบไอ้นี่นะเป็นเหมือนแบบ
ปากฉลามทีเดียวอยู่ไอ้เหี้ยกูไม่อยากได้ปากฉลามแล้วอ่ะไอ้เหี้ยแลกไม้ผูได้วะไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวเขาออกอันนี้
เหี้ย
ได้ยินลางๆใครพูดอะไรวะก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่ใครพูดวะ
แลกไม้กอล์ฟ ไอ้เหี้ยชีวิตแม่งไอ้เหี้ยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับใจเย็นใจเย็นเราไม่ได้เจอน้องเขาตลาดนั้นนะแต่ผมว่าเราเขาก็น่ารักแต่ว่าเดี๋ยวให้เฮียมันก็ทำงานของมันไปนะมันก็มีงานของมันอยู่แล้วเอาเป็นคนที่รอบๆตัวเอเลี่ยนอะผมจะไล่ปล้น ให้เหมือนที่มันทำเราก็พอแล้วแค่นั้นแหละ ใช่เพราะผมก็มั่นใจแล้วแหละว่าคนที่รักผมอะ โดนปล้นไม่ได้ ได้โดนปล้นได้แต่มันก็แลกกับการที่มันต้องจ่ายตังค์เยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ย พ่อเขาเป็นตำรวจ ยากเลยตัวยากเลย เฮีย ติดก้าวนั่งรถเทพผมรู้ว่ารู้จำได้จำได้
มาแล้ว
ปะ ไม่ได้เล่นอีกแล้วอะ
เยอะมาก
ไม่ได้เล่นแล้วไม่เอาอะว่าไม่เล่นแล้วอะ
ทำไมอ่ะ เป็นไรฮะงอแงอะไรอ่ะ
โดนตีทีเดียวเลยครับไม่ไหวอ่ะ
พี่โกง
โอ้โหไม่หนุกเลยอ่ะโอ้จะเสียงดังหน่อย เอ้า
เนาะ ตกรถนะ
แน่ เจอที่โรงพยาบาลเฮีย
โดนอะไรอ่ะ
ไม่ผมไม่ทำครับ เออไม่เอาน้ำมันหมดด้วย <laughs> อะไรก็แย่ไปหมด
เป็นไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร
ไม่ทำไม่ทำ
วันนี้เป็นอะไร น้องเอ๋ทำไม
ตะลึงตะลึงสุดๆไป โรงพยาบาลเถอะ โอ้ย
โห ดีนะขึ้นรถแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
โอเคครับไม่เลยฮะ
เดี๋ยวผมจ่ายค่าซ่อมให้เลขเลยอ่ะ
เจอที่โรงพยาบาลเลยก็ได้หรือ
โอเคครับ
เจอโรงพยาบาลดีกว่า โหดีนะขึ้นรถแล้วถ้าไม่ขึ้นรถเถอะ ไม่ขึ้นรถพี่ดีใจกว่านี้ ถ้าเมื่อกี้หนูขึ้นรถไม่ทันพี่คงดีใจน่าดู
ฮะ
ไม่คงเสียใจน่าดูแหละ
พี่เรายังไง
ขึ้นรถไม่ทันละ
พี่ดูแค้นใจอ่ะ
ได้ไม่
เอาไง
พี่ใคร
ไปเลยไหมฮะไปเลยปะ
ไม่จ้ะไม่ทำจ้ะ
ฮะ นึกว่าห้าว
เขาไม่ห้าวหรอก
ถ้าห้าวนี่ย้ายเลยปะ
จ้าจ้าเก่งจ้า แม่ ยังไม่ชนกันเลย
แต่พี่เยอะมากเลยหมอไปไหนหมดก็ไม่รู้ทำไมมีหนูคนเดียวก็ไม่รู้
ก็นี่รวยเลยไม่เคสเดียวพอรวยเลยไอ้ดอก
มันก็รวยอยู่แต่ก็ต้องไปเก็บใหญ่อยู่ดีอะ แต่ปกติไอ้ดอกลูกนึง
ไม่เดี๋ยวเขาช่วยเก็บ ว่าตอนคืนอะไร
หมอไม่ไปกันหนูสักคนในโรงพยาบาล
คุณโทนี่เลขเท่าไหร่
เลยอะ
ตามช่างมาต้องให้ผมแล้วกันตามช่างให้ต้องก็พอแล้วครับไม่ต้องจ่ายให้ผมตามช่างให้ผมต้องไปสิ ฝากทีฮะ ไม่ได้หมอให้เกียรติ เพราะถ้าผมไม่มีแฟนอ่ะผมก็จะคุยกับหลายคนแต่ถ้าผมมีแฟนผมเลิกคุยคนเดียวครับ
นะหมูนะ
เอาข้างใน เออแล้วเมื่อกี้ค่ารักษาสองคนเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวพี่โอนให้ เต็มอ่ะเดี๋ยวเราก่อนก็ได้
คนละ 200
หมอนั่นขอ
เต็มอ่ะเต็มนี้
ขอ เป็นตัวหน่อย หมอนั่นขอเป็นตัวหน่อยดิ ฮะหมอนั่น
แล้วโสดแล้วโสดปะถ้าผมโสดอะผมก็โสดด้วย
กระเป๋า194อุ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเขาไปกดตังค์ให้
ได้เลยครับ
อ๋อเฮีย
สงสัยหนูต้องเอาของไปเก็บบ้างแล้วมั้ง
พี่โทนี่
ครับ
เยอะเกิน
มิลินมันขายผมอ่ะ
ทำไมเออทำไม
มิลินมันไม่ขายเลยเอาเงินด้วยนะมันขายฟรีด้วยชอบมากเลย รักพี่รักพี่ไม่ขายได้ได้ฟรีเลยอะ
ได้ไอ้
คนเขามาถามอะไรเกี่ยวกับผมแม่งบอกหมดเลย
มีการให้ฟรี
มีการใส่สีมีการใส่สี
เขามาบอกไงว่าพี่เคจีบ
โอ้ย
กับโปรโมท
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ขยัน
กูยังไม่ได้ทำ
หมอ
ขยันขายด้วย
หมอครับเตียงนั้นหายดีแล้วครับ
โอเคครับ
เฮ้ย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 
ยังชอบเลยแล้วมีการใส่สีตีไข่ด้วยนะบอกว่าผมมาโดนผู้หญิงหลอกจนแทบจะหนีออกหมอ
ปรุงด้วยปรุงเขาเรียกพิเศษใส่ไข่ให้ด้วย
ใส่ไข่ด้วยไงล่ะ
สุดยอด
สุดยอดเลย
ไปครับ
ตอนได้ยินนี่แบบปวดกุมขมับเลย ร้ายนะ
เดินเดินมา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  ก็ผมโสดโปรโมทได้เปล่า ว่าไงครับเพื่อนรัก
เอาอันนี้ไปเก็บด้วย
ได้เลยจ้า
ของเมื่อวานอ่ะเอาไปเก็บด้วย
อ๋อโอเคครับ
คุณโทนี่ครับรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคครับผมครับคุณตำรวจขอบคุณ
ครับ ขอโทษด้วยครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
หมอครับนอนเนี่ย เลขอะไรครับ
315ครับ
มีปิโตกินไหม
ไม่มีเลยครับเขาขอหนึ่งเลยเขาตอนนี้ช่วงนี้เขาพกไม่ค่อยได้เยอะแล้วล่ะ
เดี๋ยวต้องเอาไปเก็บเหมือนกัน ไม่อยากพกเยอะแหละ
โอ้ย
เดี๋ยวโดน
แต่ถ้ามันกล้าปล้นหนูในชุดหมอก็ให้มันปล้นก็ดีนะ
แบล็คลิสต์เลย
อืม
ไม่หรอกแต่ว่าหนูชอบเอาเวนไปอยู่กับเทนเดอร์ไง
ใช่นะก็ระวังตัวหน่อย
ไม่เล่นไอ้เรื่องสูตรอะไปบอกพี่โรสนะ ถ้าเกิดพี่โรสให้เดี๋ยวน้องทำให้
เอ้ ยอยากได้ จริงๆ ตัวเนี้ยแต่แบบเอาขาวกว่านี้ได้ไหม
หมอลงเตียงให้หน่อย
เอ้ยหมอ
แต่ไปบอกเขา
หมอหมอหมอเอาเฮียผมลงไปหน่อย ใจเย็นเฮีย เฮียออกกี่โมงเนี่ย
ซิกปะเนี่ย
ไม่รู้อะ
ตอบจัดตอบเบาเชียว
ไปบอกพี่โรสอ่ะถ้าพี่โรสให้เดี๋ยวทำให้
ครับ ใช่ครับ
อยากนั่งจังเลยอ่ะเบาะนุ่มปะครับ
เดี๋ยวรอรถนะ
เต็มแล้วครับ
เบาะนุ่มแอร์เย็น
หมอขึ้นหน่อยครับฝั่งนี้ครับหมอ
โอ้ย อ่อยด้วย ต้องโดนต้องโดนเจอคืนนี้เฮีย
Wi-Fi มีนะ
ได้โปรโมทเหรอโปรโมทไปเปล่า เออเฮียไออีก50,000อ่ะเดี๋ยวไอตีมันเข้ามาโอนให้เฮียนะหรือมันโอนให้ยัง
50,000
เออที่เฮียเฉินติดอ่ะ
60,000
เอออยู่ที่ตีฟ งั้นผมไปก่อน10,000เออเดี๋ยวไอตีเอาให้อีกเลขอะไรครับ
242
ไปลงเลยครับ
เด
เดี๋ยวอีก10,000ไอตีเอาให้
เฮ้ยผมลิขิตหรือเปล่าเนี่ยมาอยู่ตรงนี้พร้อมกัน
อะไรคะคุณแจ็คแจ็ค
น้ำเขื่อน
คุณแจ็คแจ็ค
ใครครับเฮียอันนี้ใครครับเนี่ย
แหนม
เอ้านี่ยัง
อ๋อ
มอมิลีนแหนมเนี่ยเอาตังมาคืนค่ะ
ไอ้ลูกนี่ไอ้ลูกนี่
พี่สาวเรามาแล้ว
ไอ้ลูกนี่
คุณอยากเห็นไหม
คุณไม่เคยมีพี่สาวคุณอย่ามาพูด คุณไม่เคยมีพี่สาว คุณยอมรับซะทำไมชุดน้ำเงินเป็นนิวเจนอะเพื่อน
ใช่ฮะเนี่ย
ยาวเลยอะได้เล่า
มีคุณอยากเห็นพี่สาวเราไหมล่ะ
อ่ะไหนอ่ะไหนพี่สาวในจินตนาการของคุณผมขอดูหน่อยดิ
พี่สาวเราชื่อมีโกะกับมิลาเบลสองคน
เขาน่าจะเหมือนตลก
ครับซื้ออาหารหน่อยครับ
ใคร
ไหนไหนไหน
รู้จักเลย
คุณไม่รู้จักเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้คุณจะมาเป็นพี่สาวในจินตนาการอะไรของคุณ ชีวิต
คุณแจ็คแจ็คแต่งตัวอะไรคะเนี่ย
เรียกพี่หยกดีๆด้วย
ปิ่นไหมครับปิ่นไหมครับ
บอกเบอร์อะไรคะค่ะไว้ไง
เอาโทนเดียวกับพี่โทนี่ไหมล่ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีขาวอ่ะ
ไม่ได้
ครับปิ่นล้าน
พี่หมี
ว่ายังไงเจ้าติ๊ก
ใช่ต้องเป็นตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้
ยังไม่ได้คุยกันเลยนะ
เออ
เอาสี
นั่น
คุณโทนี่ก็เขาชื่อแจ็คแจ็คจริงๆเนี่ยค่ะ
ชื่อหลง
เรียกเฮียผมดี
เขาชื่อแจ็คแจ็ค
คุณที่มีพี่สาวในจินตนาการ
มันต้องเช็คเลย
เขาเป็นคนโกหกผมเลยเว้ยเฮียผมเล่าให้ฟังว่า คือเขาอะบอกว่าเขาอะมีพี่สาว
หมอครับนอนเต็ม
มั่วแล้วมั่วแล้ว
เขาก็บอกว่าเขายืนรอพี่สาวถึงหน้าโรงพยาบาลตอนนั้นที่เขาจะเป็นหมอเว้ย
มั่วแล้ว มั่วแล้ว มั่วแล้วมั่วแล้ว
เขายืนรอพี่สาวเขามัน 5-6 ชั่วโมงแล้ว3-4
มั่ว มั่วแล้ว
ชั่วโมงได้มั้ง
มั่ว
ผมก็เลยบอกแล้วว่าเขาจินตนาการมีพี่สาวเว้ย
มั่วแล้วมั่วแล้ว
หมอขอนอนเตียง
ไม่ใช่
ว่าคุณจะเอาเป็นพี่สาวคุณก็บอกหมอก็ได้หรืออะไรก็
ไม่ใช่
แต่ว่าเป็นที่ที่เรียกได้
สรุปใครเป็นพี่สาวคุณ
มันไม่มีไงเขาจินตนาการ
มิโกะกับมิลาเบล ไม่ใช่มิลาไม่ใช่
พี่สาวที่เรียกโมโนขึ้นมาเว้ยเฮีย
เป็นเรื่องจริง มั่วแล้ว
จริงเว้ยสุดยอดแล้วสุดยอดแบบว่าสุดยอดเลยอะ
คุณมั่วละ
จริง ๆ มันโหคุณจริง
คุณอยากเห็นไหมเดี๋ยวเราจะพามาให้ดู
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮียสวัสดีครับ ไปปะเนี่ย
ปิ่นโตไหมครับ
โอเค
ปิ่นโตไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแข่งรถกัน
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ขายมาได้1,500เองอะ
ไม่เกี่ยวกัน
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่ผมไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์ครับ
ใครอะได้ยิน ใครอะแล้วใครอะ
คิดถึง
คิดถึงครับ
ปีนปีน
อ่าตอนที่หนูมาเห็นคลาสสิกบอกว่าพี่เพิ่งไป
ปีนโตนะฮะ
ไปไหนอะ
ฮะ
ก่อนหน้านี้อ่ะ
เอออะไรนะ
ปีนโตไหมครับ
ไปไหนมา
อ๋อไปต่อนอนหรือเปล่าใช่ป่ะที่พี่บอกว่า
ไม่ก่อนหน้านี้ตอนที่พี่บินออกไปอ่ะ
ปีนโตไหมครับ
เอ้ยไม่ใช่อยู่คุก
อ๋อพี่ออกไปก็ทำภาพไง
อือฮึหนูเจอคลาสสิกไงคลาสสิกบอกว่า พี่เพิ่งออกไป
อ๋อใช่ใช่ไปทำภาพมา
คดีอะไรอะ
ตอนแรกพี่เปิดไฮน่ะ
นี้โดนสาม
เขาเปิดไฮแล้วเขาก็ปรับลงไง
แต่ตอนนี้ดีแล้วใช่ไหมมองเห็น
น่าจะดีแล้วต้องรอดูครับ
ก็
เขามาเขาอยู่หน้า
ก็เขาจะเอาอ่ะ
ได้เลยค่ะ
เขาจะเอาเงิน
เหม็นความรัก